กองปัญญา คำว่ากองก็หมายถึง สิ่งหลายสิ่งมารวมกันอยู่ ที่ควรจัดไว้ในพวกเดียวกัน ก็เรียกว่ากองหนึ่ง เกี่ยวกับธรรมะ ก็มี การบัญญัติไว้เป็นห้ากอง คือกองศีลกองสมาธิกองปัญญา กองวิมุตติ และกองวิมุตติญาณทัศนะ วันนี้เราจะพูด ถึงกองปัญญาเพราะเป็นการกล่าวตามลำดับตัวอักษร โดยพยัญชนะ คำว่าปัญญา แปลว่า รอบ รู้หรือรู้ทั่ว รู้ทั่ว ในสิ่งที่ควรจะรู้ มีคำแทนกันได้เช่นคำว่าญาณ ซึ่งแปลว่าความรู้ จักษุ ซึ่งแปลว่าดวงตา วิชาซึ่งแปลว่ารู้แจ้ง อาโลก ซึ่งแปลว่าแสงสว่าง กระทั่งคำอื่นๆ ที่ไกลออกไปเช่นคำว่าสัมมาทิฏฐิเป็นต้น เหล่านี้ก็รวมอยู่ในคำว่าปัญญา ที่ปัญญา เป็นหลักสำคัญ คล้ายกับว่าเป็นแกนกลาง ข้างหน้าแต่นั่นก็มีศีลมีสมาธิ นี่ก็เพื่อช่วยให้มีปัญญา ข้างหลังแต่ปัญญาก็มีวิมุตติคือความหลุดพ้นกับ วิมุตติญาณทัศนะ คือความรู้ความเห็นในความที่หลุดพ้นแล้ว นั่นปัญญาจึงอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวนี้เราจะมาพิจารณากันเฉพาะเรื่องของปัญญา ให้สังเกต ว่าสิ่งที่เรียกว่าปัญญานี่ มันเดินมาอย่างไร เป็นลำดับ ปัญญาที่หนึ่งรู้จักสังเกต ฉันรู้สังเกตสิ่งแวดล้อมหรือการเป็นอยู่หรืออะไรที่ มันเกี่ยวข้องกับบุคคลผู้นั้น จนเห็นว่ามันมีปัญหาคือความทุกข์อยู่ เรามีปัญหาคือความทุกข์อยู่นี่ปัญญาทีแรกก็ได้มองเห็น ที่ปัญญา ที่สอง เป็นความรู้ในการที่จะหาธรรมะสำหรับแก้ปัญหานั้น รู้จักหาจาก บุคคล จากสถานที่จาก การสังเกตหรืออะไรก็สุดแท้รู้จักหา ธรรมะที่จะแก้ปัญหานั้น นี่ปัญญาในชั้นที่สาม ก็รู้วิธีปฏิบัติ ธรรมะ ที่ได้ หาได้นั่น จะเป็นการจากจากการศึกษาเล่าเรียนหรือจาก การบอกเล่าการ ทดสอบเอาเอง หรืออะไรก็ล้วนแต่เป็นเรื่องที่จะต้องเอามาปฏิบัติทั้งนั้น นี่ปัญญาที่ สี่ ปฏิบัติจนรู้ความจริง คือเห็นความจริง เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แจ้งชัด ปัญญาในชั้นที่รู้ความจริงของสังขารทั้งปวง ที่มาถึงปัญญาที่ห้าก็เป็นปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลส นี่เป็นตัวสำคัญ ที่จะเรียกว่านิพเพธิกปัญญา คือเห็นไตรลักษณ์และเจาะแทงกิเลสและทำลายวัฏฏะได้นี่ปัญญาที่เจาะแทงกิเลสเป็นอย่างนี้ ปัญญาที่หกก็เป็นปัญญาที่เป็นการบรรลุมรรคผล นี่มีลักษณะเป็นญาณมากขึ้น แต่ก็ยังเรียกว่าปัญญาได้อยู่นั่นเอง นี่ปัญญาสุดท้ายที่เจ็ดก็คือ ปัญญาในชั้นที่เป็น ความรู้หรือพิจารณา ความที่ตนบรรลุมรรคผลแล้ว นี่แยกให้เห็นพอเป็นเครื่องสังเกตเป็นตัวอย่างเท่านั้นจะแยกให้มากไปกว่านี้ก็ได้ ไม่ใช่ลดน้อยมากกว่านี้ก็ได้ แต่การแยกนี่จะทำให้มองเห็นได้ทันทีว่า มันมีอยู่หลายอย่างหลายชั้นหลายระดับ จึงต้องจัดเป็นกอง หนึ่ง ทบทบทวนอีกทีว่าส่วนหนึ่งรู้จักสังเกต ว่ามีปัญหา และส่วนหนึ่งก็รู้จักหา สิ่งแสวงหาสิ่งที่จะแก้ปัญหา และส่วนหนึ่งก็รู้วิธีปฏิบัติส่วนหนึ่งก็รู้ความจริง เกี่ยวกับสิ่งทั้งปวง ส่วนหนึ่งก็ทำลายเจาะแทงกิเลสส่วนหนึ่งก็บรรลุมรรคผล ส่วนหนึ่งก็ รู้ความที่ บรรลุมรรคผลแล้ว